จ๊ะเอ๋สวัสดีครับณเพชรมาแล้วครับณเพชรมาแล้วครับณเพชรอายุครบห้าเดือนแล้วนะคะเพิ่งครบห้าเดือนไปเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมา ก็ตอนนี้ยังอยู่กรุงเทพค่ะ เอ๊ะบ๊ายบายยังอยู่กรุงเทพตอนแรกว่าจะอยู่แค่เดือนเดียวนะคะ ก็ไปมาๆก็ติดธุระเรื่องงานเรื่องครีมอะไรอย่างเงี้ยเนาะออยก็อยากให้อยู่ช่วยด้วยอะไรอย่างนี้แล้วที่สำคัญ คุณตา คุณตายังคิดถึงณเพชรอยู่เลย ยังอยากอยู่กับณเพชรนะคะ ก็เลยอยู่ต่ออีกเดือนหนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง ต่ออีกเดือนหนึ่งนะคะ นี่เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาณเพชรไปฉีดวัคซีนค่ะ ครบห้าเดือน คุยเก่งพูดเก่งตัวยาว ขาตรงสิลูกขาตรงฮัจกู ตัวยาวมากแล้วก็หนักมากค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะรู้ว่าหนักเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดที่ชั่งไปก็คือหกโลหกโลต้นๆนะคะ อ่ามาแล้ว ไปกันดีกว่า เดี๋ยวนะเพชรมาหาใหม่นะคะสำหรับใครที่สนใจเรื่องครีมนะคะ ก็เข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไวท์เพอร์เฟคสกิน ดอท คอม นะคะ สนใจสั่งซื้อได้ผ่านปู้กับออย ไลน์ปู้ก็ P U P O P E R F T นะคะ F Finland T Thailand นะ แล้วก็ของพี่ออยนะคะ O I L underscore K A ค่ะ เข้าไปดูรีวิวได้ รีวิวที่อัปเดตแบบ อัปเดตแบบรวดเร็วนะคะ ก็ใน ไอ จี กับ Facebook เนาะ ไปดูได้ หรือว่าถ้าต้องการของเร็ว ของเร็วรวดเร็วนะคะ สั่งซื้อผ่านตัวแทนปู้ก็ได้ค่ะ จัดส่งรวดเร็วเลย ถึงมือเลยนะคะ วันต่อวัน ได้ค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไทยไทยไทยโอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ส่งจุ๊บนะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บเลยเนาะ ฮัลโหล